อันนี้ก็คือกล่องผึ้งที่จะเตรียมส่งให้กับลูกค้านะครับ ก็ทาไข่ผึ้งทาฟีโรโมนเสร็จแล้วนะครับผึ้งมากันเต็มเลยครับผม นี่แหละครับเราทำกล่องผึ้งส่งเราทำแบบนี้ เราไม่ได้มักง่ายนะ ครับไข่ผึ้งนี่ทาทั้งกล่องนะครับฟีโรโมนทาทั้งกล่องครับข้างนอกข้างใน นะครับ ข้างในก็ฉ่ำไปด้วยไข่ผึ้งและฟีโรโมนนนนนนผึ้งมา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 อ้าวผึ้งออกไปแล้ว แม่กล้องมันทองไม่ค่อยกล้องมันจับไม่ได้เนาะ นั่นน่ะเห็นไหมแป๊บแป๊บแป๊บบินผ่านไป ดูข้างล่างก็ได้ครับ นะฮะคุณจะเห็นว่าผึ้งบินป๊บแป๊บป๊บแป๊บอยู่ เยอะมากนะครับผึ้งมา ครับเนี่ยแหละครับคือ ทั้งไข่ผึ้งและก็ฟีโรโมนของเราซึ่งมันเป็นสูตรพิเศษมันจะไม่ค่อยเหมือนชาวบ้าน ครับ มันก็เลยทำให้ประสิทธิภาพมันดีกว่าอยู่แล้วโดยเฉพาะแต่เราบางบางสิ่งบางอย่างเราก็ไม่ค่อยได้วางขายนะอย่างไข่ผึ้งอย่างไข่ผึ้งสีดำเนี่ยผมยังไม่เคยได้วางขายนะ เพราะว่าส่วนใหญ่ผมเอามาใช้ในการทำงาน คือขายแล้วมันขายไม่ได้ไง คนคน คนคนไม่กล้าซื้อเพราะมันเป็นสีดำคุณจะเห็นไหมผึ้งอ่ะเพื่ออ่านดูไกลๆอ่ะ ผึ้งมันจะบินป๊บแป๊บป๊บแป๊บอยู่ตลอดเวลา แต่พอผมเดินเข้าไปใกล้มันก็จะหนีไง นั่นนะ ก็คือเพราะฉะนั้นหนึ่งรังผึ้ง ต้อง ทาทั้งรังครับถ้าคุณต้องเอา บางคนซื้อเน้นแต่ของถูก มันก็ยากมันก็ลำบากเนาะของถูกต้องไปทำเยอะอ่าผึ้งไปแล้ว แต่ถ้าเนี่ยครับของแพงมันก็ทำให้ได้เยอะ นะครับทาคือผมจะทาทั้งรังเลย ทาไข่ผึ้งทั้งรังเลยครับ ทั้งฝาทั้งอะไรต่ออะไรทาหมด ข้างในครับข้างในทาหมด เสร็จแล้วก็ฟีโรโมนของผมเนี่ยผมใช้มือนะครับชุบแล้วก็มาทาโอ้ยผึ้ง ผึ้งมันมาไง ผึ้งแล้วก็ทาข้างนอกข้างในทาฝารังทาอะไรต่ออะไรจนชุ่มหมดเลย เสร็จแล้วก็เอาแก๊สพ่นแก๊สของผมนี่ก็ไม่ใช่แก๊สกระป๋องนะครับ เป็นแก๊สที่เขาใช้เผาหนังวัวหนังควายครับ ปูดปูดปูดแบบนั้นเลย เพราะฉะนั้น เรามีเครื่องไม้เครื่องมือครบ ฟีโรโมนเราก็เข้มข้นกว่า เนี่ย เดี๋ยวหน่อย โอ้ยผึ้งมันจะอะไรกันนักหนาเนี่ยดูสิครับว่อนไปหมด ว่อนไปหมดเลยนะ <laughs> นะฮะ ไอ้ฟีโรโมนของเราเข้มข้นแบบนี้ครับ เข้มข้นจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นทาไปนี่โอ้ติดนั่นติดทนติดนานครับ เนี่ยมันมาจริงๆนะครับเนี่ยอ่ะเนี่ยผมเอาเอาไข่ผึ้งเอาฟีโรโมนผมวางไว้แถวเนี้ยอ่ะดูเอาก็ได้อ่ะเพิ่งทาก็คือมันเพิ่งทาไง มันก็มากันเต็มไปหมด เพราะฉะนั้นถามว่าฟีโรโมนและไข่ล่อผึ้งเนี่ยมันทำได้ไหมได้ เออ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยสงสารมือไปโดนผึ้งตายแล้ว เนี่ยครับอันนี้ไข่ล่อผึ้ง ผมเคยปั๊มเป็นก้อนขายนะขายไม่ได้คนไม่กล้าซื้อ <laughs> ทั้งที่มันเข้มข้นกว่ากลิ่นแรงกว่านะครับผมก็เลยเอาไปใช้เนี่ย ผึ้งผึ้งผึ้ง เนี่ยครับเนี่ย มันมีอะไรจะพิสูจน์ได้อย่างนี้แหละครับว่าไข่ผึ้งสีดำของผมเนี่ยมันได้จริงๆนะผึ้งเต็มไปหมดเนี่ย ทีนี้ถ้ามันเป็นผึ้งโพรงทำไมจะไม่มาล่ะครับสันดานผึ้งอะครับผมก็บอกอย่างนี้แหละดูซิเนี่ย อ่ะเนี่ย ที่ผมเอามาใช้ทากล่องผึ้ง ก็ก็ก็พวกนี้แหละครับผม เต็มไปหมดเนี่ยอ่ะเนี่ย เนี่ย เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสไง มีโอกาสมีเปอร์เซ็นต์มากกว่า นะครับ ที่ผึ้งจะเข้า ครับ อ่ะผมก็บอกแล้วซื้อกล่องผึ้งผมไปเนี่ย หรือซื้อไข่หรือซื้อฟีโรโมนถ้าทาในปริมาณที่เพียงพอโอกาสมันมีครับ แต่นี้พอเราจัดเซตแปลกๆเข้าไปเซตมืออาชีพคนก็บอกแพงแต่มันมันมีความหวังมีโอกาสมากกว่าไง ใช่ไหมฮะ เนี่ยอ่ะ ว่ายังไงล่ะเนี่ยเนี่ยก็อุปกรณ์ที่ผมทำผมก็เพิ่งวางไว้ตรงเนี้ยนี่เพิ่งพ่นเสร็จอ่ะเห็นไหมเนี่ย อ่ะเนี่ยมันมาอยู่ทุกที่ทุกแห่งที่มันมีเนี่ย นั่นแหละ แล้วถ้าเอากล่องนี้ไปวางแล้วทำไมมันผึ้งมันจะไม่เข้าล่ะ มันมีโอกาสเข้ามากกว่า ครับ อยู่ที่คุณวางอยู่ที่ตำแหน่งในการวางแล้วล่ะครับว่าคุณวางกล่องผึ้งนั้นยังไง แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมทำไปเนี่ยมันพร้อมที่จะให้ผึ้งเข้าแล้วเนี่ยเต็มไปหมดเอาเลยผมไม่ได้พูดเล่นนั่นน่ะ มันเข้าไปอยู่ในนี้กันเยอะแยะไปหมดเนี่ย อันเนี้ย ก็ลองคิดลองดูกันครับว่า ของผลิตภัณฑ์ของเราทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นไขล่อผึ้ง ไม่ว่าจะเป็นฟีโรโมน ไม่ว่าจะเป็นเนี่ย เอ่อกล่องเลี้ยงผึ้ง ถามว่า ถามว่าในเมื่อมันเราเห็นแบบเนี้ยเราจะกล้าซื้อไหม กับคนที่ขายเอาแต่ขายแต่ไม่มีภาพให้เห็นเลยว่า เฮ้ยมันใช้ได้จริงหรือเปล่าผึ้งมาจริงหรือเปล่า เอาเนี่ยของผมเนี่ยอ่ะอ่ะเต็มไปหมดนะอ่ะให้เดี๋ยวให้ดูกันชัดๆเนี่ยอ่ะผมเอาฟีโรโมนอ่ะ ให้ดูกันชัดๆเลยครีมล่อผึ้ง แต่มันเป็นสีดำนะครับ คือเมื่อก่อนผมเคยทำสีดำขายละ มันขายไม่ได้คนไม่กล้าซื้อ ทั้งที่มันดีกว่า ผมก็เลยเอามาใช้กับคนที่ซื้อกล่องผึ้งผมนี่แหละ ฮะ ผมพยายามบอกว่าเราซื้อไข่ผึ้งเอาไปล่อผึ้ง มันไม่ต้องสวยไม่ต้องสะอาดไม่ต้องอะไรขนาดนั้น อันนี้ไม่ใช่ต้มไหมนะครับ มันเป็นการ เติมหลังจากที่ต้มต้มไข่ผึ้งได้ที่แล้วยกลงจากเตาครับตั้งไว้ให้พอพอพอ ไม่ให้มันร้อนจัดนะครับไม่ให้มันร้อนจัดนะเสร็จแล้วเราเทบางสิ่งบางอย่างลงไป ในนั้นนะครับผมมันถึงได้ออกมาเป็นแบบเนี้ย ครับและนี่ก็คือ เสร็จแล้วหลังจากที่คุณสั่งกล่องผึ้งปุ๊บ ผมก็จะเอามาทาเนี่ยทาข้างนอกข้างในเนี่ยทาหมดเลยครับข้างนอกข้างในทั้งรังเลยครับฝาเฝอ ฝาเนี่ยก็ทานะครับเนี่ยทาหมดเลยข้างนอกใน เสร็จแล้วก็ฟีโรโมนก็อย่างที่บอกแล้วเข้มข้นอ่ะมือจุ่มลงไปเลยครับมือเนี่ยนะทามาทั้งรัง ทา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 โอ้ชุ่มโชกเสร็จแล้วก็เอาแก๊ส พ่นวูดเข้าไป แบบนี้แหละครับ มันเป็นเครื่องพิสูจน์ไงผมพยายามถ่ายให้เห็นว่าเนี่ยมันเป็นเครื่องพิสูจน์ว่ามันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะเข้าเยอะแยะเนี่ยมันไปเกาะอยู่เห็นไหมน่ะนั่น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  มันเปอร์เซ็นต์ที่มีเปอร์เซ็นต์ที่ผึ้งจะมาอยู่มากกว่า เพราะเราใส่ใจไงเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนาะ ก็เครื่องผมก็ยืนยันแบบนี้แหละเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนคนที่ ที่อะไรอะนักแข่งนักแข่งรถนะครับ คุณจะขับรถคุณจะกล้าขับรถไหม ถ้ารถคันนั้นประกอบด้วยวัสดุที่ มีหลักเกณฑ์คือต้องถูกที่สุดโดยไม่ได้นึกถึงคุณภาพ กับอีกค่ายหนึ่ง จัดเลยครับของดีที่สุดอัดลงไปในรถแข่งนักแข่งมันจะเลือกขับรถจากค่ายไหนครับมันก็เหมือนกันนะฮะ มันรถก็เหมือนรถลังก็เหมือนลังกล่องก็เหมือนกล่องแต่สิ่งที่ใส่ลงไปเนี่ยดีมีคุณภาพ มันก็มีโอกาสที่จะทำให้คุณมีความสำเร็จในการประกอบอาชีพเลี้ยงผึ้งครับนะฮะมันมากันเต็มแบบเนี้ยอ่ะ ผมถ่ายให้ดูชัดๆอันเนี้ยชัดแบบไม่ต้องตัดไม่ต้องต่อไม่ได้ตัดต่อไม่ได้ตัดแต่งฟีโรโมนไขล่อผึ้ง กดซื้อให้ถูกก็แล้วกันครับว่าเป็นสูตรไหนสูตรไหนเพราะผมมีหลายสูตร ถ้าสูตรนี้ผมจะใส่ประมาณสามร้อยซีซีครับผม กับขี้ผึ้งดำ ก้อนหนึ่งใหญ่พอสมควร ครับ สำหรับมืออาชีพสำหรับคนที่ต้องการประสบความสำเร็จ อันเนี้ยมันก็เห็นว่าผึ้งบินตอมว่าแมะเมาะแมะเนาะ เนี่ยอ่ะ อันนี้ <laughs> อันนี้เศษเศษกากากมันก็ยังมาเกาะอ่ะคุณดูที่อันเนี้ย อ่ะมันคือมันมันไม่ต้องโกหกใครไง ผมทำเสร็จผมต้มเสร็จผมก็ ขูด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 อันนี้มันขูดได้เท่านั้นแหละมันผึ้งมันก็ยังมาตอม แสดงว่ามันเรียกผึ้งได้โอ้ยตอมที่มันจะตอมยันมือเลยไปก่อนไปก่อน อันนี้ เออนะครับแสดงว่าของผมเนี่ยคุณมันเรียกผึ้งได้แบบไม่ต้องสงสัย ขอให้ตรงนั้นมีผึ้งสำรวจขอให้ตรงนั้นโอ้ยเตะ ขอให้ตรงนั้นมีผึ้งโพรงเถอะครับ ผึ้งเมื่อมันได้กลิ่นมันต้องมานะฮะ เนาะอย่าไปคิด คือเราลงทุนครั้งแรกเนี่ยเราต้องคิดให้ดีให้รอบคอบ มันจะต้องเอาแต่ของดีๆใส่เข้าไปนะครับ ได้ของดีได้ของมีคุณภาพพิสูจน์ให้เห็นกันแบบนี้ อ้อเดี๋ยว เวลาทาไข่ผึ้งนะครับ ทายังไงให้ได้น้ำหวานมากที่สุดถ้าผึ้งเข้าทาเฉียงครับ คือถ้าเราทาตามยาวอย่างเงี้ยบางครั้งเนี่ยผึ้งมันไปไม่สุดไง มันไปไม่สุดรังมันก็จะได้น้อยหรือทาตามขวางอย่างนี้ นะครับก็คือถ้าทาเฉียงแบบนี้เท่าที่ ผู้มีประสบการณ์ทั่วๆไปหรือเราก็เคยลองแล้วล่ะมันจะทำให้ได้น้ำผึ้งเยอะที่สุดถ้ามันเต็มกล่อง โอเคฮะถ้ามันเต็มกล่องทาเฉียงแบบนี้ ถือว่าได้น้ำผึ้ง เยอะที่สุดกว่าทุกแบบ อ่ะ ส่วนอื่นๆก็ไม่มีอะไรครับ ทำให้เห็นชัดๆทำให้เห็นเป็นเครื่องยืนยัน ทำให้เห็นว่าผึ้งมาครับ กับฟีโรโมนและไขล่อผึ้งของเรา แต่สีอาจจะไม่น่ามองนะครับไขล่อผึ้ง แต่ มาแน่ แต่ต้องเป็นไขล่อผึ้งดำนะครับ คือถ้าเราทำแบบคือถ้าเราทำแบบตลาดทั่วไปผมก็มีอะเนาะ แต่ถ้าทำแบบสูตรพิเศษของเรามันก็ต้องเป็นสูตรพิเศษ นะทำแล้วขายไม่ได้เอามาใช้ให้เห็นนี่แหละครับ ขี้ผึ้งดำ ก้อนก็ไม่ค่อยสวยแล้วครับเพราะมันทำยากมันหยอดยาก ก้อนก็คลุกคลักเป็นก้อนขี้หมูขี้หมาก็ แต่ขายได้ครับแต่ผึ้งมาครับผมก็บอกนะอ่าคุณว่าผึ้งมาไม่ได้นะ เต็มไปหมดครับเนาะ มันก็มาอย่างนี้แหละครับแต่ทีนี้ถ้ามันเป็นผึ้งสำรวจ มันมามันจะอยู่หรือไม่อยู่ อยู่ที่การตั้งกล่องตั้งรังนะครับ ตั้งรังให้แน่นตั้งรังในทำเลที่เหมาะสม ยึดให้แน่นแดดไม่แสงไม่ร้อนจนไม่ร้อนจัดจนเกินไปจนกระทั่งรังผึ้งละลายหล่นลงมามันอยู่ครับ นะฮะว่ามันมันเข้าไปในรังกันเต็มเต็มไปหมดแล้วฮะนี่ขนาดเขาเปิดไว้นะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเพราะฉะนั้นอาจจะมองโม้ไปเรื่อยๆ แต่เราบอกให้คุณเห็นว่า ผึ้งมันมาตอม อันนี้ผมเตรียมส่งลูกค้าไงก็เลยถ่ายเอามาตั้งไว้เดินออกมาดูอ้าวเห็นผึ้งมา ก็คือเอามาเดี๋ยวว่าจะจะแพ็คกล่องใส่กล่องนะ เข้ามาดูอ้าวผึ้งมากันเต็มเลยก็เลยเอามาถ่ายครับจริงๆแล้วไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายขนาดนี้หรอก แต่มันก็เป็นเครื่องยืนยันแล้วก็เครื่องพิสูจน์ไง นะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้ารับไปเนี่ย ผมเชื่อว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเขาตั้งรังถูกต้องแล้วมีผึ้งสำรวจมีผึ้งโพรงที่กำลังจะแยกรัง มันสามารถเรียกมาได้แน่ๆแต่อยู่หรือไม่อยู่อันนี้คงเกินความสามารถของผมที่จะไปควบคุมได้ขอให้คุณตั้งรังให้แน่นมัดให้ดีก็แล้วกัน มันมีโอกาสมากกว่า เนาะ โอเคครับยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับกล่องผึ้งถ้าซื้อคุณจะได้แบบเนี้ยชุ่มๆแบบนี้เลย อย่ามองที่ราคาให้มองที่คุณภาพ ครับ อันนี้มีคอนด้วยนะที่จริงแล้วลูกค้าสั่งคอนด้วย นะฮะ มันก็บินตอมกันอยู่อย่างนี้แหละ คุณดูไปคุณก็จะเห็นเองว่ามันบินตอมตลอดเวลาอ่ะ นะฮะ ทั้งกล่องทั้งรัง มันก็จุ๊บจับจุ๊บจับกันอยู่เต็มไปหมดนะอ่ะแล้วคุณว่าไข่ผึ้งล่อผึ้งไม่ได้ยังไง นะครับเนี่ยอ่ะ เนี่ยอ่ะคุณคิดว่ามันจะอยู่ไหมเนี่ยมันจะเข้าไหมเนี่ย ในเมื่อมันเห็นเห็นแบบเนี้ยอ่าเนาะ โอเคครับไข่ผึ้งจากสวนราชินีฟีโรโมนล่อผึ้งจากสวนราชินี แล้วก็กล่องเลี้ยงผึ้งคุณภาพดีมีฟีโรโมน มีไข่ผึ้งทาให้จากสวนราชินีอย่ามองที่ราคาครับหากคุณต้องการประสบความสำเร็จในการเลี้ยงผึ้ง โปรดนึกถึงเราสวนราชินีซึ่งเป็นผู้ผลิตและจำหน่าย อุปกรณ์เลี้ยงผึ้งทุกชนิดที่ดีที่สุดในประเทศไทยครับ